เป็นการเปิดตัว estophere ครับผมโรงหนังที่เรียกว่าเป็น partner กับ Est ครับผมก็อ่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรีเซนเตอร์อย่างผมนะครับผมแล้วก็มาอยู่ในงานเปิดตัวด้วยครับผมก็
ครับ
เจ๋งมากผมรู้สึกว่าเป็นโรงหนังที่มีการดีไซน์ความเป็น Est ความเป็นดีไซน์ต่างๆเข้าไปอะไรเงี้ยเหมือนพี่ก้อยเขาก็ชี้ให้ดูว่าตามจุดต่างๆเขาดีไซน์ไงก็ก็ถือว่าเจ๋งมากครับผม
วันนี้คนมาร่วมดูคอนเสิร์ตเนาะมีการทานป๊อปคอร์นแล้วก็ดื่มเองไปด้วย
ครับผม ใช่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่
อะไรแปลกๆไหมครับวันนี้
อะไรใหม่ๆมา อะไรใหม่ๆใกล้ฉัน
เราวันนี้ก็มีการโชว์พลังเสียงเราสุดฤทธิ์เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะเรียกว่าปีนี้ปีหกแปดมันพลังเสียงมันจะมากขึ้นกว่าทุกปีไหมคะพี่เจฟค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับเพลงที่แต่งใหม่ครับผมก็ถ้ามันยากขึ้นไปก็มันต้องไปเรื่อยๆครับ
เออ อะอย่างนี้มันก็จะเป็นมาตรฐานกดดันนะว่าเดี๋ยวปีหน้าต้องเดี๋ยวรู้ว่าซิงเกิลใหม่มันจะต้องกว่านี้
ไม่ไม่หรอกครับมันก็แล้วแต่เพลงที่แต่งไงถ้ามันมันมันต้องร้องอย่างนี้ก็ต้องร้องอย่างนี้ถ้ามันร้องแบบเบาลงมาก็ต้องร้องเบาลงมา
อืมแต่ความคาดหวังมันเกิดขึ้นแล้วนะ
เกิดเกิดที่พี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เกิดที่คุณวันเสาร์
ก็ก็ผมว่าทำงานให้มันแบบ คนอื่นกดดันเราได้แต่เราอย่ากดดันตัวเองเออ
ค่ะ แล้วเรามี part ของการกดดันตัวเองไหมคะ
ก็มีนะหมายถึงว่าเราก็อยากทำผลงานที่มันแบบบางทีรู้สึกว่าอยากให้มันแตกต่างอะไรเงี้ยมันก็มีแบบเราก็ต้องมี
อืม
research ให้มากขึ้นทำอะไรให้มากขึ้นให้เรารู้สึกว่าพองานออกไปเรารู้สึกว่าเออเจ๋งเว้ยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าด้านเอฟเองเราก็ถือว่าเป็น support ทางพี่เจฟได้อย่างมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตั้งแต่คอนที่แล้วแล้วด้วยครับผมก็ครั้งนี้ก็
ค่ะ
Est ก็มาเป็นอ่าสปอนเซอร์สปอนเซอร์ด้วยของ Presented กับอ่า Red Giant Concert ด้วยใช่ครับ
ค่ะ ที่คอนเสิร์ตใกล้จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นว่าจะใกล้ๆกดบัตรเมื่อไหร่นะคะพี่เจฟค่ะ
ยี่สิบห้า มีนาครับผม สิบโมงเช้าครับ
ค่ะ
ความเตรียมพร้อมของเรากี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้
ก็ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์หายไปไหนครับคุณค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เหลือให้ที่ให้เวลาก่อน เพราะว่าไม่อยากจะไปแบบว่า fix มันมาก
โอ้ยอย่างนี้ทุกคนคาดหวัง guest พิเศษของเราเนี่ยต้องแบบรุ่นไหนคะ
ค่ะ
ครับผมก็คาดผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าใครเป็น guest
จริงปะเนี่ย
ผมตอบอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดุดเลย
ก็ถือว่าเป็น big surprise ใหญ่
อ๋อ
ครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
แน่นอน
ผมไม่รู้ว่าใครเป็น guest
อ่า
อืม
อะ
เพื่อนสนิทเราเราคุยกับเขาบ้างยัง
เพื่อนสนิท
ไม่มีครับไม่
หรือคนใกล้ตัวอะไรอย่างนี้
ผมไม่มีคนสนิทครับ ผมไม่รู้จักใคร
โอ้
เออ
คือเราเล่นคนเดียวเลย
ใช่ใช่ไม่รู้ก็คือทีมงานจัดใครมาเป็น guest ก็เป็นคนนั้นแหละครับ
อ่า
ผมไม่รู้เรื่องนะฮะใช่
น้องคนสนิทน้องคนสนิท
ไม่รู้เลยครับใครไม่ผมไม่สนิทกับใครทั้งนั้น
ถือว่าคอนคอนครั้งนี้มันจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรที่รู้สึกว่าถ้าที่ผ่านมาไม่มีบ้างไหมคะ
ครับ มีผมเนี่ยครับใช่ผมผม
ถอดเสื้อเนาะกับคอนเสิร์ต
โอ้ยตายแล้ว
อุ้ย
แรงเกินไปหรือเปล่า
ฮะมันมันอะไรใหม่ๆไงคะปีหกแปด
รอดูรอดูว่ามียังไงเออ
สเกลมันใหญ่ขึ้นมันยากขึ้นกว่าเดิม
เอ่อผมว่าสเกลมันใหญ่ขึ้นมันก็ต้องมี energy ต้องไปถึงคนที่อยู่บนสุดของดอยอะที่สุดท้ายอย่างนั้นนะมันก็ต้องมันก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมร่างกายพร้อมด้วยใช่
นอกจากเสียงที่ไปถึงแล้วอะไรที่จะไปถึงดอยอีก
เออ เอฟเฟกต์มั้งครับเออเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
หลุดแล้วหนึ่ง
อืม
เอฟเฟกต์เออไฟไฟหน้าเวทีอ่ะ
ไฟ
อ่
อ่
ความร้อน
า
า
ต้องไปถึงคนสุดท้ายส่วนคนข้างหน้าก็คือหน้าไหม้
เออ เออ
เออเออ
ตัวเราจะไปถึงดอยไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ
อ่
อ่า
ใช่
า
ก็ไปถึงดอยแล้วก็นั่งดูเลยอ่ะคน
แล้วใครแล้วใครเล่นแล้วใครเล่น
คนดูไงไปขึ้นไปเล่นแทน <laughs> ครับ
อาจจะมีแบบซีนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาชอบใช้สลิงกันนี่เราเราเรามี
ครับ
อืม
มีมีคิดอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
มีอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ผ่านการใช้สลิงมาบ่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่มี ที่มันแบบสลิงหนักๆแล้วมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออก็พี่ก็พยายามให้ผมหลุดอะไรออกมานะแต่ว่าก็ลองดูว่าเป็นยังไงดีกว่า
อ่า
ค่ะ
เออ
แฟชั่นแฟชั่นนะคะเพราะว่า
แฟชั่นก็จัดเต็มแน่นอน
ความความเจฟแบบแบบมันมันน้อยไม่ได้
ใช่
จริง
ใช่ครับอืม
โอ้ มันมันยังไงบ้างตอนนี้
ก็ตามธีมคอนเสิร์ต Great Giant นะครับผมก็ค
อ่า
วามใหญ่ความ Giant มันก็ต้องมาแน่นอนครับผม
ก็ต้องมีเนาะตัวดงตัวแดงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนค่ะ
อ่า
ตัวแดงไม่เอาแล้ว
อ่าไม่ไม่เอาหรอ
ล้างยากล้างยาก
ยอมยอมว่าเหรอ
ล้างออกยากไม่เอา
มันแบบมันมันจะไปถึงแบบหนึ่งเพลงหนึ่งชุดไหมหรือว่ายังไง
ครับ โอ้หนึ่งเพลงหนึ่งชุดก็แล้วคนดูรอตอนผมเปลี่ยนชุดไหมมันก็ยากอยู่นะ
แบบเปลี่ยนชุดกลางเวทีเวทีอะไรแบบ
อ๋
เอออะไรอย่าง
นี้มันมันจะมีแบบ
อ
นี้
อะไรใหม่
อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นไหมแบบ
แบบกายกรรม
จริง
ใหม่ๆแบบสับอะไรแบบเนี้ย
จีนเหรอแบบ
เปลี่ยนชุดบนสลิงไงคะ
เปลี่ยนหน้า <laughs> ก็ไม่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 รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่แต่ฝั่งฝั่งนั้นคาดหวัง
ใช่ครับครับ
ฝั่งนั้นคาดหวังแล้วคือหน้าอัดคลิปก็คือแบบจบแล้วหนึ่ง
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้คอนเสิร์ตผมไม่รู้อะไรเท่าไหร่ ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือเรื่องคุณมาสอบก็เป็นที่เรื่องลือในเรื่องของคีย์เสียงของการร้องเพลงเพราะว่า
อ่า ครับ
ไม่หลงเลย
ครับผม
หลายคนชื่นชมเรายังไงบ้างอยากบอกนะคุณมาสอบ
เขาหลงไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมหลงก่อนเขาต้องพาผมกลับมาที่เดิม
อ๋อ
ฮะ
เราเราเราเป็นคนนำ
ใช่เขาว่าเป็นคนนำ
นะ
นำผมตัวอ่านปากสิอ๋อร้องถูกแล้วโอเค
ๆโอเค
เดี๋ยวเราไปต่อได้
เราเราเรามีการแบบเตรียมกันยังไงบ้างคะสำหรับ
ครับผม
อ่าในในเรื่องของการแฟนชาอะไรแบบนี้
อ๋อคือให้ผมคุยกับพี่เขาแต่มองกล้องหลักได้อ่าไงนะพี่ถามอะไรนะ
อ่าอ่าอ่า ถามถึงอ่าเรื่องการเรามองกล้องกลางๆมองกลางนะลูกมองกลาง
ได้ครับได้ครับ พี่ไปยืนตรงกลางไหม
แก ฉันก็ มีเสียงแค่นี้ฉันไม่ได้เสียงแกเด้อ
ครับ คือผมไม่ชอบ eye contact ไงอ่ะ
เออเออเออถูกทำถูก
นะ
ทำถูกอ่ะฝั่งนั้นถาม
อ่ะ สรุปคำถามคืออะไรนะฮะ
แล้วก็ถือว่าปีนี้เป็นปีทองของเราไหมคะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่งาน ก็หลายๆอย่างคือแบบมาในหลายๆแบบด้วยอะไรเงี้ยผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆงานแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันแบบ
อ่าฮะ
เรามีเวลาจำกัดมากๆอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพแล้วก็เรื่องการนอนนะครับ
เราก็รับงานฉ่ำอยู่นะ
จริงทุกวันนี้ได้นอนไหมคะ
อันนี้อันนี้มองได้ไหมหรือว่า
<laughs>
เรารับงานฉ่ำอยู่แล้วอาทิตย์หนึ่งออกงานมาสามวันสี่วันอะไรอย่างงี้แบบมันเป็นมันเป็นยังไง production มันแพงแบบร้อนเงิน
จริงๆช่วงนี้ก็วันเว้นวันนะจริงๆคุณวันเสาร์ก็วิ่งฉ่ำเหมือนกัน
เออ
นี่ก็กระจายกำลังกันอะไรก็
อ่า
ก็
อยู่อยู่ในส่วนของการร้อนเงินหรือยังไงลูก
วิ่งกันสุดเหมือนกัน เอ่ออยู่ในส่วนของการชอบทำงาน
อ่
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 าค่า
เอ่อ
า
า
production มันแพงหรือว่ายังไงคะ
ไม่ไม่ไม่มันแพงครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับผมฮะ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆด้วยมีความ เอส เป็นสปอนเซอร์ด้วยครับผมมันก็ไม่ห่วงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออ่าผมแบบชอบทำงานหลากหลายแล้วพอดีวันว่างๆเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ทีมงานเขาจะบอกว่าไม่ต้องรับหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รับอยู่ดีเพราะว่าเราชอบทำงาน
อ่า เรายังมีวันว่างอยู่
คุณรู้ไหมว่าผมก็อยากมาเจอคุณวันเสาร์ไง
อ่
ใช่ไหม
อื
า
ม
เออแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเออเจอเราก็คิดถึงอีกได้อะไรเงี้ย
เออ อ่า
อ่าคิดถึงทุกวันเนาะ
คิดถึงวันยิ่งเจอยิ่งคิดถึงเออ
เออ
ใช่ก็เลย
วันเสาร์ก็วิ่งสนั่นเลยทีนี้
ก็ตอนนี้กล้ามขาน่าจะแข็งแรงกว่าผมแล้ว ครับผม
<laughs> ถือว่า
วิ่งทุกวันเจอทุกวัน
อ่าใช่
อัปเดตของซีรีส์บ้างตอนนี้มันไปถึงไหนอะไรยังไงบ้าง
ซีรีส์ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเขียนบทใช่แล้วก็อาจจะมี cast ตัวละครเพิ่มมาอีกจาก cast หลักเพราะว่าพอเขียนบทไปแล้วก็มีตัวละครที่สำคัญขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราดูว่าเป็นใครอะไรกันบ้าง
มันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือว่ายังไง
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับใช่แล้วก็ก็มีเล็งๆไว้บ้างแต่ว่าก็ขอแบบ cast ดีกว่าขอ casting ดีกว่า
อืมแสดงว่าเดี๋ยวเปิด cast ใหญ่เร็วๆนี้
ใช่ครับผมเปิด cast ใหญ่
จะไปเริ่มลั่นเมื่อไหร่
น่าจะช่วงปลายปลายปีนี้
อะไรแบบนี้
ครับ
ก็แปลว่าต่อเนื่องกันเลยใช่ไหมคะจากคอนเสิร์ตนี้ก็คือ
ก็ต่อเนื่องเลย
เออ
ถ้ามีเรื่องเดียว
ถ้ามีเรื่องเดียว
แต่ว่าไม่รู้มีเรื่องเดียวหรือเปล่าต้องรอรอดูก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไง
ไม่แต่ผู้จัดคนอื่นก็จีบเราไป
ใช่จีบไปเยอะเลย
จริงๆมีบทซีรีส์กับภาพยนตร์เสนอเข้ามาอยู่ประมาณนึงแล้วแต่ว่าด้วยเวลาอะไรเงี้ยเออหรือว่าด้วยด้วยบทอะไรเงี้ยถ้าก็ต้องหาที่แบบเรารู้สึกว่า
อ่าฮะ
พอเรามีเวลาจำกัดมากเพราะฉะนั้นก็จะหาแบบที่เรารู้สึกโอ้โหอินมากๆหรือไม่ก็เวลามันแบบได้จริงๆด้วยอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องพยายามหาตรงนั้นอะไรเงี้ยจริงก็ยังอยากเล่นซีรีส์หลายๆบทบาทเพราะว่าผมก็ชอบการเป็นแบบนักแสดงแล้วก็ได้เล่นในหลายๆบทบาท แล้วก็แต่การหาบทหรือว่าหาช่วง time ที่มันจะไปถ่ายซีรีส์ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงปลายปีไปทัวร์ด้วยมันก็เลยจะแบบว่า time มันจะเวลาจะแน่นนิดนึงเลย
ติดตามกันทั้งปีเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ